อ่ะสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับก็วันนี้จะพาพี่เพื่อนมายกยอดนะครับ ยกยอดสำหรับเจ้าต้นนี้ครับนี่ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก่อนที่เราจะลงมืออ่ะพี่ๆเพื่อนลองมาดูก่อนว่า ทำไมเราถึงได้เวลาที่จะยกยอดนะครับ มาดูที่ต้นกันเลยนะครับ วันนี้ พี่เพื่อนจะจะโชคดีหน่อยนะครับ พอดีว่ามีคนมาช่วยถ่ายนะครับ เห็นไหม นะครับ ถ้าเราจะยกยอดได้ก็ต่อเมื่อนะครับ มันจะมีรากนะครับ อากาศหรือรากของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวแตกออกมาแบบนี้นะครับ เวลานี้แหละที่เหมาะแก่การที่เราจะยกยอดนะครับ ส่วนการยกยอดเนี่ยมันก็ต้องมีตัดใบทิ้งบ้างนะครับ ตัดใบทิ้งบ้างแล้วมันจะต้องเหลือตอนะครับ แล้วเหลือตอที่สำคัญนั่นก็คือต้องเหลือตานะแต่โชคดีต้นนี้นะครับเขามีหน่อด้วยนะเราก็ยังจะไม่แยกหน่อ เราจะยกยอดก่อนแล้วก็ให้ให้เขาเลี้ยงหน่อให้เขาโตนะครับ หลังจากนั้นก็คอยดูว่าเขาจะมีตาเพิ่มหรือเปล่านะครับ เริ่มต้นเนาะอย่างที่บอกก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ตรงไหนนะครับที่ต้องตัดบ้างนะครับ เช่นใบนี้เห็นไหมครับพี่เพื่อนๆเนี่ยใบนี้ต้องตัดออก เพราะว่า อ่าด้านล่างนี้จะมีมีรากอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ ตัด แบบนี้โอเค แล้วก็ฉีกใบนะครับ ฉีกใบเพื่อ เพื่อเอารากเขานะครับ นี่นะครับ แบบนี้ โอ้ยรากขาดไปแล้วนะครับ รากมัน ติดกับใบเนาะอ่ะมันใบนี้บ้างนะครับ ดูนะฮะ เนี่ยใบนี้นะครับ นี่ ตัดออกไปนะครับ แล้วก็ ถ้าเรากลัวรากฉีกเหมือนเมื่อกี้ก็ตัดนิดนึงนะ แล้วก็ฉีกนะครับ ฉีก ด้านข้างแบบนี้ ต้องค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆระมัดระวังนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำไป แล้วก็เวลานะครับ ในการยกยอดก็สำคัญนะครับ ผมก็เลือกเวลาช่วงนี้นะครับ คือช่วงประมาณ เย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้นะ เราก็ไล่ตัดใบครับ ที่รากเขาแทงออกมาเนี่ย แบบนี้นะฮะ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เนาะเพราะว่ายังไงแล้ว เดี๋ยวเราตัดมันก็ต้องขาดอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเราดึงใบออกก่อนแบบนี้นะ ผมคิดว่าก็คือเขาเรา เราได้เขาเรียกว่าอะไรเราได้ อ่าส่วนที่เราต้องการจะตัดออกมานะครับ นี่แบบนี้แบบนี้ ปึ๊บ อ่านะครับ เห็นไหม เราก็จะได้รากลองดูดิครับ ตอนนี้เราได้บริเวณรากที่เราจะตัดแล้วนะครับ เห็นไหม เออนะครับ มันต้องต้องหาอาหารได้ละอ่ะล่ะลงมือตัดกันนะครับเอียงๆแบบนี้เห็นไหมครับพี่เพื่อน วันนี้โชคดีนะครับ อย่างที่บอกว่ามีคนมาช่วยถ่ายทุกทีเนี่ยตั้งกล้องถ่ายเนาะรายละเอียดบางอย่างมันไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่า มันไม่มีไปมือไปจับกล้องอะนะ อ่ะโอเคตัวเนี้ยผมจะตัด นะครับ ส่วนนี้ ผมก็ต้อง เลือกที่จะรักษารากไว้นะครับ แงบแงบ แบบนี้ แล้วก็จะตัดลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้ามันโดนราก ที่เราอยากเก็บไว้แล้วมันก็จะโตช้านะครับ จริงๆมันไม่มีปัญหานะ จริงๆยกยอดแบบไม่มีรากก็ได้นะครับ ผมเห็นหลายๆหลายๆสวนเขาทำนะครับ ยกยอดแบบไม่มีรากก็ได้ แต่ของผมเนี่ยก็คือแบบ อยากให้มันต่อเนื่องนะครับ โอ้โห เวลาเราตัดไปงี้กลิ่นออกนะเนาะ กลิ่นอย่างหอม นี่อีกใบหนึ่งก็แล้วกันนี่ แผลไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เพราะว่าสงสารอยากได้รากนะครับ อยากได้รากก็เลยต้องเลือกที่จะเฉาะเขานิดนึง
เหนียว
อย่าบอกว่าโดนต้นเล็ก นี่นะครับ ผมหักเลย นะเพราะว่าผมต้องการรากนะครับ อืม แบบนี้ โอ้โห ได้มาแล้วนะครับ อย่างที่บอกก็ สิ่งที่ผมเชื่อว่า ว่ามันมันจะดีนั่นก็คือว่าเวลาเราตัดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราชำนะครับ มันก็จะไปต่อได้เลยเนาะพี่เพื่อนมัน มันไม่ต้องแบบ ผมเห็นนะ ส่วนมากคนที่ยกยอดพวกอ่า อะไรนะ บุษราคำเนาะ เล่นเอาแบบ ใบสุดท้ายแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเรายกเพื่อตั้งแม่นะครับ เราไม่ได้ยกยอดเพื่อที่จะจะเอาไปขายอะไรนะครับ เราตั้งแม่แล้วก็มาดูตรงนี้ครับดูที่ บริเวณต้นตอเขานะครับ เนี่ย ใบนี้ก็บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ออกได้เลยเนาะอืม โอเคนะดูหน่อยดอด ได้ไหมครับ อ่า ยกยอดในเวลาที่แสนถูกมากๆนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าราคามัน จะขนาดนี้นะครับแต่ก็ดีใจครับเพราะว่ามันเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ที่อยากได้มากๆนะครับ เมื่อก่อนเนาะนั่งมองใช่ไหม หลักหมื่นขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็สวยๆยิ่งสวยๆก็ยิ่งแพงนะตอนนี้โอ้โห เมื่อเช้านั่งดูไลฟ์ขายของนะครับของมี อยู่หนึ่งร้านก็ขายเท่าไหร่เอง สองร้อยห้าสิบอย่างสวยเลยประมาณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่เราไม่ขายครับเราจะเก็บ สะสมตั้งแม่ไว้เยอะๆ แพลนไว้ปีหน้าเราจะเริ่มขายครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยเรายกยอดแล้วก็ เราก็อย่าลืมนะครับส่วนของตอเนี่ยต้องทาปูนแดงทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่กับ ดินเดิมเขาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ยกยอดเสร็จแล้วก็ทาปูนแดง อ่าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับการชำนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับวิธีการชำ ยังใช้ แนวความคิดเดิมนะครับนั่นก็คือกระถางเล็ก เท่าที่จะเล็กได้นะครับแล้วก็วัสดุชำก็เป็นกาบมะพร้าวสับนี่ใส่ลงไปแค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ เอายอดมันนะครับใส่ลงไป แบบนี้นะครับ กาบมะพร้าวสับใส่ ไม่ค่อย center เลยนะครับ เพราะว่าเวลา <laughs> เราใส่แล้วมันก็ขยับไปเรื่อยๆไม่ค่อย center สักเท่าไหร่ อ่าโอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะล้มเราก็สามารถใช้ อ่า ก้านลูกโป่งก็ได้นะครับหรือไม้ไผ่อะไรก็ได้นะครับปักไว้แล้วก็ทำเลยก็แล้วกันเนาะจะได้ดูว่า เนี่ยนะครับปักไว้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็หาสักหนึ่งใบนะครับมาผูกไว้ ผมมีเห็นไหมความเก่าของลวดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้อะไรก็ซื้อหมดเนาะที่เป็นเกี่ยวกับต้นไม้ ต้อง ถนอมต้องรักเขาอย่างแบบ สุดหัวใจนะครับ อ่า นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมเราก็ใช้ก้านลูกโป่งแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาผูก มัดไว้สักหนึ่งต้นนะครับ สองสองก้านก็จะดีนะครับเอาทำเข้าไป สองก้านก็จะดีนะอีกก้านหนึ่งก็ได้นะครับอีกก้านหนึ่งนะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้ นะครับอ่าแบบนี้ มันก็จะช่วยพยุงเนาะช่วงนี้ ฤดูฝนใช่ไหมครับอาจจะมีลมมีลมบ้างแล้วก็ ถ้าบางคนเนี่ยโรงเรือนใครที่แบบรับลม เยอะๆอะไรอย่างนี้นะ ก็ให้ ให้ให้ทำหลักไว้ด้วยก็จะดีมากนะครับ โอเค อ่ะประมาณแบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับ นี่สวยงามเห็นไหม นะครับ ห้าร้อยห้าหรือห้าร้อยห้าสิบรวมส่งครับ inbox มาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็ตอนนี้ผมมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะครับอ่าพาพี่ๆเพื่อนเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ TikTok ก็จะเป็น ไลฟ์คุยต้นไม้ตื่นเช้านะครับช่วงเช้าๆสายๆเย็นๆก็เป็นไลฟ์ต้นไม้ช่วงค่ำๆก็จะมีโอกาสก็ต้องร้องพงร้องเพลงกันบ้างนะใครชอบบรรยากาศร้องเพลงก็ติดตามได้ที่ TikTok นะครับแล้วก็ตอนนี้เพจเพิร์ดอะไรผมกลับมาทำหมดอะนะครับช่วยกันฝากติดตามรับชมด้วย ในช่อง YouTube ของเราก็จะกลับมาทำนะครับต้องขออภัยจริงๆว่า ช่วงก่อนเราไม่ค่อยมีเวลาจริงๆแล้วก็มีมีอีเวนต์เยอะนะครับตอนนี้ มันใกล้จะเข้าพรรษาแล้วครับงานมันก็เลยจะเบาลงแล้วก็ที่ทำงานก็เปิดเทอมมาได้เกือบสองเดือนมันก็จะ คล่องตัวมากขึ้นละนะครับเอาละครับก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใน อี พี ต่อไปครับว่าจะทำอะไร